วันนี้จะมาสอนวิธีการลดปวดจากโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อม EP ที่ 5 กันค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะจะสอนวิธีการนวดคลึงบริเวณกล้ามเนื้อข้างๆกระดูกสันหลังส่วนคอนะคะ ส่วนใครนะคะที่มีอาการปวดด้านซ้ายนะคะ เราจะใช้ 4 นิ้วของมือด้านขวานะคะ อ้อมไปด้านหลังแบบนี้นะคะ บริเวณที่ 4 นิ้วจะมีคลึงแล้วก็กดนะคะ ก็คือตรงนี้นี่ให้ดู ตรงนี้จะเป็นกระดูกสันหลังส่วนคอนะคะ เราจะใช้ 4 นิ้วนี้นะคะ คลึง เริ่มจากบริเวณท้ายทอยนะคะ คลึงลงมา จนถึงบ่า แล้วก็คลึงกลับไป เราจะรู้สึกตึงนะคะ ขึ้นไปถึงศีรษะเลยคลึงได้เรื่อยๆนะคะ น้ำหนักนะคะที่เราใช้จะใช้น้ำหนักพอประมาณนะคะ จะไม่กดแรงจนเกินไปจะทำให้กล้ามเนื้ออักเสบได้นะคะ เราจะคลึงแค่พอรู้สึกตึงๆพอนะคะ คลึงได้เรื่อยๆเลย เราจะไม่คลึงบริเวณกระดูกสันหลังส่วนคอนะคะ แต่ว่าเราจะคลึงบริเวณกล้ามเนื้อด้านข้างค่ะ เราจะเริ่มจากข้างที่ปวดก่อนเลยจากนั้นนะคะให้ใช้ 4 นิ้วของฝั่งตรงข้ามอีกข้างหนึ่งค่ะ อ้อมคอมาด้านหลังนะคะ นวดข้างขวาก็คือนวดข้างที่ไม่ปวดนั่นเองนะคะ จะให้ดูด้านหลัง ก็คือตรงนี้ เริ่มจากบริเวณท้ายทอย แล้วก็ลงมาจนถึงบ่า ขนาดข้างนี้ที่ไม่ปวดนะ ยังรู้สึกแบบตึงเลยนะคะการนวดอีกข้างหนึ่งนะคะข้างที่เราไม่ปวดเนี่ยมันจะทำให้เสริมอีกข้างหนึ่งที่เราปวดค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรานวดข้างซ้ายเราก็ต้องนวดข้างขวาด้วยนะคะรู้สึกตึงแล้วก็เจ็บเหมือนกัน คลึงได้เรื่อยๆนะคะ น้ำหนักที่ใช้ก็จะใช้น้ำหนักพอประมาณนะคะ ไม่แรงเกินไป คลึงจนกว่าจะรู้สึกดีขึ้นเบาสบายนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปวิดีโอนี้นะคะ ไปให้คนที่คุณรักรัวๆเลยค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะเจาะลึกวิธีการดูแลสุขภาพจากโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อมด้วยตัวเองนะคะ สามารถที่จะไปลงเรียนที่คอร์สได้นะคะ สนใจข้อมูลยังไงติดต่อมาได้ที่ Line ID Yummy Joy Story ค่ะ หรือ Facebook Fanpage Yummy Joy Story นะคะ ส่วนใครที่อยากจะเป็นสมาชิกช่อง Yummy Joy Story ใน YouTube นะคะ ตอนนี้ช่อง Yummy Joy Story ก็มีปุ่มสมัครนะคะ สามารถคลิกปุ่มสมัครที่หน้าช่อง Yummy Joy Story ใน YouTube ได้แล้วค่ะ แล้วเจอกันนะคะ